ตอนนี้แม่กำลังต้องหารองเท้าเต้นให้เฌอแตมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเฌอแตมจะมีเต้นบนเวที
มีป่ะ
เจอแล้วจ้า อันนี้ใส่แล้วเฌอแตมจะสูงมาก
อยากสูงอ่ะอยาก
เขาอยากลองก็ให้เขาลอง ยืนขึ้นมาปุ๊บสูงกว่าแม่ปูเป้
เนี่ยแบบนี้เฌอแตม
ค่ะ
เนี่ย
รองเท้าอะไรอะครับ
เนี่ยโยว่าจะมีแมรองเท้าบูทข้อสูงสูงอ่ะ ตอนนี้แม่กำลังต้องหารองเท้าเต้นให้เฌอแตมค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเฌอแตมจะมีเต้นบนเวที เขาเป็นอยู่ทีมเต้นของโรงเรียน
โอ
แล้วก็จะมีการเต้นในวันศุกร์นี้
้
แต่ยังไม่มีรองเท้าคุณครูส่งมาแล้วว่าต้องการรองเท้าแบบนี้ และนี่คือชุดเต้น
โหเซ็กซี่มากอ่ะ
ชุดเนี่ยโรงเรียนเตรียมให้ ให้เราเตรียมรองเท้าแค่นั้นแหละ แต่เรายังหาไม่ได้เลย โยว่าร้านเนี้ยจะมีไหม
ร้านบาจาเนี่ยนะเขาก็ขายรองเท้านะแต่ส่วนใหญ่เขาขายรองเท้านักลงนักเรียนหรือรองเท้าอะไรไม่ใช่เหรอ
ตา เมท่า
ไม่เคยเห็นรองเท้าบูทยาวๆอ่ะ
ชื่อ
จริงๆเขามีอย่างอื่นด้วยพวกคัชชูอื่นๆที่นอกจากรองเท้านักเรียนแต่ว่าไม่มีรองเท้าบูท
ร้านนี้ชื่ออะไรนะคะ
บาจา
เฌอแตมขำเฌอแตมต้องเรียกว่าอะไร
ฉันไม่รู้
เฌอแตมเรียกว่าอะไร
มันไม่ใช่ตัวเจหรือเปล่า
เฌอแตมเรียกว่าอะไร
บาทา
บาทา
เมท่า
บาทาเขาเรียกคนไทยเขาเรียกบาจา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
อ่ะงั้นเราวิ่งเข้าไปหาแป๊บหนึ่ง ไม่มีต้องหาที่อื่นแล้ว
อ๋อ ฉันนึกว่า เป็นบาบาทา
หรือว่า บาทาบาจาคนไทย
นี่ขนาดร้านรองเท้ายังไม่มีแล้วเราจะไปหาที่ไหนอะร้านอาหารไหมเผื่อมี
บา คือจริงๆอ่ะร้านอ่ะมันน่าจะมีร้านแบบพวกร้านรถเข็นน่ะที่ขายรองเท้าแบบวัยรุ่นอะไรเงี้ยรองเท้าแฟชั่นน่ะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเราจะไปเดินหาก่อน
ไปตามล่าหารองเท้าเต้นให้เฌอแตมกัน
ไป
ไหนเต้นยังไงเฌอแตมลองเต้นโชว์หน่อยได้ไหม
เอาท่อนเดียว
เต้นเพลงอะไรก่อนดีกว่า
ตอนเต้นเพลงชิลลี่
ชิลลี่เอาชิลลี่เอาท่อนฮุกเลยเป็นไง
อยากจะเปิดให้เต้นเลย
โอ้โหนี่อย่างนี้ใช่เลย
เอ อ เออเขาเขาเขามีท่อนที่เขาอยู่ตรงกลางแล้วลุกขึ้นมาแบบตรงกลางเลย
เออ อ่าลองโชว์นิดนึง
ไม่เอา
ติดเดียวติดเดียว
นิดเดียว
โอ้โหนี่พลิกตัวมา โอ้โหเป็นไงล่ะอ่าพอพอพอ
พอค่ะ
นี่ถ้าอยากดูต้องไปดู
ที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนเฌอแตมเฮ้ย พนักงานขายคนนั้นหัวโตโตอ่ะ
คนใต้ยังงอนนะเห็นปะ
ขอซื้ออะไรหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ ทำไมหัวโตจังเลย
ขายอะไรคะเนี่ยน่ากินจังเลยเจลระเบิดขี้ไคล เจลระเบิดขี้ไคลคืออะไรคะมัดถูตัว
ใช่ เป็นเจลถูตัวไม่บาดผิวนะคะลูกค้าทาแห้งได้เลย อ่า
สครับแห้งแล้วตัวแห้งๆถูถูถู
อันนี้ ใช่ หรือว่าหมาดๆหน่อยก็ทับได้เลย
เราก็ต้องล้างน้ำเปล่าออก
ใช่ค่ะลูกค้า
เฌอแตมชอบเลยอ้าว
เอา
อ้าวมาดูรองเท้านะครับแต่ได้ระเบิดขี้ใครไป
อะโลเวล่านี่คืออะไรนะ
เมื่อกี้ถามผู้ปกครอง เอฟ ซี คนหนึ่งมาเขาบอกว่าโซนนี้น่าจะมีนี่ขายสินค้าแฟชั่นเต็มเลย
เสื้อผ้าวัยรุ่น
เออ
อุ้ยน่ารักตัวนี้ก็น่ารักเนาะเพราะว่าพับ
เออ
นี่ชุดเต็มน่ารัก
เป็นวัยรุ่นต้องใส่แบบนี้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ขาดขาดตรงนี้ไง
ขาดเยอะด้วย
เอ้ามันเป็นดีไซ
เออมันเป็นดีไซน์วัยรุ่น
น์ โอ้โห นี่บัตรลาบูบู
ลาบูบูก็มี
โอ้นี่ไงเสื้อลาย art toy เต็มเลยอะทั้งลาบูบูทั้งคลายเบบี้มอลลี่
เออ ฮิตมาตั้งแต่ตัว pop art จนมาถึงตัวเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
นี่เจอตู้เจอตู้ พูดถึงก็เจอตู้เลย
นั่นไงมีชินบูตัวที่ชแตมมีด้วย
ไม่เอา
โกโก้ไป
วันนี้ไม่ใช่จุดประสงค์ของเรา
ใส่วิกเต้นไหมชแตมไม่รู้จะทำผมทรงไหนดีก็ใส่วิกเลย
เออ
ผมนุ่มมาก
ลองได้ด้วยนะ
ใช่นุ่มกว่าผมจริงอีกอ่ะ
เออ
วิเธอลูกเข้าไปในนี้ก่อน เห็นร้านรองเท้าไปเร็ว
เฮ้ยมีร้านรองเท้าแล้ว
ขอให้มีขอให้มี
ใช่จะได้เลิกหาสักที นี่ไงเป้เอารูปให้พี่เขาดู
ฮะ เนี่ยค่ะอยาก
เผื่อเขามี
อยากได้รองเท้าแบบนี้ค่ะ มีไหมคะ
ไม่ไม่น่าจะมีนะคะมันมันนี่มันเป็นรองเท้าแฟชั่นประมาณ
อันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
เออ
ต้องเดอะมอลล์
เดอะมอลล์อยู่ไหนไปไกลไหมคะ
โอเค ยังไงนะครับ
นั่ง เอ็ม อาร์ ที
อ๋อนั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปร้านรองเท้าบอกว่า
ให้ไป
ให้ลองไปที่เดอะมอลล์นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคนะ
อีกห้างหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งแรก
พอดีมาทำธุระแถวนี้
เออเป็นครั้งแรกที่เรามาเลยนะ
มาหารองเท้านี่แหละ บ้านอยู่นี่อ่อนนุช มาหารองเท้าที่บางแค
<laughs> รองเท้าร้านรองเท้า
ร้านรองเท้าอาจจะร้านรองเท้าอีกร้านหนึ่งเขาเรียกบูธต้องถามบูธ
รองเท้าบูทไม่มีใช่ไหมคะ ขอบคุณ
ถ้าอยากจะหาบูธแถวนี้พอจะมีไหมครับ
โซนสีม่วงมีร้านรองเท้าซอยสามนะคะเขามีรองเท้าบูท
โซนสีม่วงซอยสามโอเค
โซนสีม่วงคือฝั่งนู้นเหรอคะ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
โอเค
จะได้ละ
เริ่มมีความหวัง
อาจจะไม่ต้องไปถึงเดอะมอลล์
เฮ้ยอะไรเนี่ยสติกเกอร์เดี๋ยวนี้เด็กๆก็กลับมาฮิตถ่ายตู้สติกเกอร์นะแม่ปูเป้
อืม
เมื่อก่อนสมัยเรานี่ตู้สติกเกอร์ก็นิยมถ่ายมีสมุดเป็นเล่มๆแปะสติกเกอร์แปะเก็บไว้เลย
ใช่ เป็นเล่มเล็ก ของแม่ยังอยู่เลย
เออ
ของแม่ยังอยู่เลยขอบอกนี่นะคะตอนนี้เรามาถึงโซนสีม่วงซอยสามแล้วค่ะ winter อ๋อเพราะเป็น winter ไงต้องมีรองเท้าบูท
นี่เสื้อผ้า winter
Winter ค่ะ
winter เฮ้ยมีป่ะ
เจอแล้วจ้ะ
เจอ
น่าจะใช่
แม่ปูเป้เจออุ๊ยนั่นไงโอ้โหยังใหญ่อะ
โอ้ยดีใจจังเลย
อย่างเยอะ
นี่ไงเออนี่ไง
นี่ไงเนี่ยทำไมส้นมันใหญ่นักอะเออ
อุ้ยนี่สวยอ่ะ อันนี้ใส่แล้วชะตามจะสูงมาก
อยากสูงอ่ะ
<laughs> อยากสูงโหดูนี่หลากหลายสไตล์
เออ
หลากหลายแบบ
อันนี้ก็น่ารักดีนะเนี้ยแต่นี้ก็มีส้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะคู่เก่าแต้มก็ไม่มีส้นปวดหัวเอ้นี่ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยก็น่ารักนะไม่มีส้นด้วยมีส้นแค่นิดเดียวมันไม่สูงไปหน่อย
เออ เฌอแตมบอกขอแบบสูงๆก่อนเลย
ลองไหมอ่ะขาพลิกนี่เหมือนตก
ลองนั่งลองด้านหน้าได้เลยค่ะ
อันนี้สูงเยอะเลยอยู่ใช่ไหมคะ
สามนิ้วครึ่งค่ะ
สามนิ้วครึ่ง น่ารักน่ารักเยอะนะรองเท้าแบบนี้ก็ดูน่ารักดีนะ
เอออย่างนี้สวยดีเนาะ
อืม
แต่จริงๆอ่ะคู่เนี้ยแม่ว่าสวยดีเราก็ไม่สูงมากเนี่ยอันเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้ได้นะเนี่ยไม่สูง
อ่ะ แล้วเพื่อนๆเฌอแตมมาหาได้ยัง
ก็มีสั่งออนไลน์ค่ะแต่ว่าแม่ไม่ค่อยกล้าสั่งออนไลน์เพราะว่าเฌอแตมเท้าใหญ่กลัวไซส์มาถึงแล้วไม่
เอาเหรอ อืม
วัดไม่ถูกเนี้ยมันก็จะเจ็บ
อ่า อ๋อเหลือแค่สามเก้าเฌอแตมใส่ไซส์อะไร
ปกติใส่ เท่าไหร่
สามแปดแต่จริงๆสามเจ็ดสามแปดแต่สามเก้าเราว่าอาจจะใหญ่ไปแต่ลองก่อน
สามแปด แต่ โอ้ใหญ่มากอ่ะ
สูงด้วยแล้วว่าคู่นี้ไม่เหมาะหรอกเดี๋ยวเต้นโลไอ้นี่
เออ
อยากลอง
เขาอยากลองก็ให้เขาลองยืนขึ้นมาปุ๊บสูงกว่าแม่ปูเป้
<laughs> สงสัย
<laughs> ชึบโอ้โห
อ๋อ
ตัว สูงกว่าแม่จริงๆด้วย
จริงดิเฮ้ยใหญ่ใหญ่
<laughs> โอ้
อุ้ยชุด
<laughs> ยังสูง
รวมเยอะไหมอันนี้รวมเยอะไหม
ไม่เยอะ
ไม่เยอะแล้วมันคล่องตัวไหมอ่ะ มันสามารถ ออกเต้นได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
ใหญ่ไปใหญ่ไป ลองอันนี้ด้วยไหมแต่สอง อันนี้ก็สูงอะจริงๆแล้วอะ คือจริงๆคู่นี้เราว่ามันโอเคนะแต่ว่าสามเก้าอะใหญ่เกินเท้าไปเยอะไงขอดูอันนี้สามแปดหน่อยนะคะ เฌอแตมขอแม่ลองคู่นี้หน่อยคือถ้าเราใส่แล้วพอดีอะแปลว่าแตมหลวมเยอะไง
แม่แบบแบบแต่แบบนี้มันไม่มี
มันเป็นยืดมันเป็นยางยืด
สูงกว่านี้
มันเป็นยางยืดอ๋อ
เป็นไงคับไหม
ไม่นะ
คับไหมหรือพอดี
พอดี
คับหรือพอดี
พอดีไหม สามสิบแปด
เธอก็ยังสูงกับแม่
คับหรือพอดี
เออ
พอดี
หลวมไหมอ่ะเชแตมไปลองตรงนู้นอันนี้เล็กกว่าอันนี้อีกจ้ะลองซิเดี๋ยวแม่ลองอันนี้
หลวม
<laughs> ไปนั่งรอตรงนู้นก็ได้ไปลูกไป
นี่
โหอันนี้เรายังหลวมเลย
แม่ปูเป้ใส่ไซส์อะไร
สามแปดสามเก้านี่แหละ
อ้าวใส่ไซส์เดียวกับลูกแล้วดิเนี่ย
ไม่เราสามแปดแนวสามแปดสามเก้าแต่มาสามหกสามเจ็ดมันจะใกล้ๆกันน่ะ
เออ เออ
แต่อันเนี้ยเราพอดีถ้าเราพอดีแบบแต้มจะหลวม
ถ้าจะซื้อก็ซื้อเผื่อไปเลยไหมอ่ะเฌอแตมก็ใส่ได้นานๆแม่ก็เอาไปใส่ได้ด้วย
อันเนี้ยใส่ด้วยกันได้เลยอ่ะ
อืมดูดิยังไง ก็ทะมัดทะแมงดีนะเออ
แล้วหันมาสิหันมา
ลองโชว์สักหนึ่ง step สิ อึ๊บอึ๊บโชะโชะเออเป็นไงใช้ได้ไหม
คู่นี้
มันหลวมอยู่นะ
รวมเยอะไหมรวมไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยว
แค่เนี้ย
เดี๋ยวเอาให้แม่ลอง
อ๋อ
เพราะ
แม่ลองด้วยนี่คือแม่จะเต้นด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ คือถ้าเราพอดีอ่ะจะแต้มแต้มจะหลวมไปเยอะไงอันนี้ อันนี้เราเราเราครับ
ครับ เออ
แม่ว่าเนี้ยชะแตมได้
เออ
เพราะนี่แม่ชนนิ้วชะแตมไม่ชนตรงข้างบนใช่ไหม ไม่ชนใช่ปะ
อืม
เราว่าเนี้ยน่าจะดีแล้วนะ
พ่อ
ฮะ
เปลี่ยนเพลงเขาได้ไหม
อะไรนะ
เปลี่ยนเพลงเขาได้ไหม
<laughs> เขาเขาเปิดเพลงอยู่จะไปเปลี่ยนเพลงเขาทำไมเล่า
เอาเถอะ เนี่ยมันก็น่าจะประมาณนี้ปะเดี๋ยวลองสามเจ็ด
อืม อืม
ไม่ไม่แต่แบบชอบเป่าแบบเนี้ย
ชอบ
เหมือนกันไหมอะ ไม่เหมือนไม่เหมือนนี่รูซิป
อ๋อรูดซิป อ๋อหลายแบบคล้ายๆกัน
ฉันชอบแบบนี้
อันนี้เป็นแบบยางยืดนี่เป็นแบบรูดซิปข้าง
ฉันชอบแบบนี้มากกว่า
ชอบนี้มากกว่า
เหรอยังไม่ทันใส่รูดซิปเลยนะ
แล้วฉันจะมีลูกศิษย์แล้ว
คู่เก่ารูดซิปใส่ยาก
อ๋อ อ๋อ มีอีกไหม
อันนี้ก็สวยนะมาดูดีไซน์ตรงเชือกแต่อันนี้ไม่มีรูดซิปไม่มียางยืดเลย
อ๋อต้องปลดเชือกออกมาแล้วก็ใส่
เฌอแตม
เออ
แต่อันเนี้ยมันมีดีไซน์นะมันเป็นเหล็ก
อืม
ไม่เอาไม่ชอบ
ๆฮะแต่อันนั้นมันเรียบไปเปล่า
ไม่ได้ไปอ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้ขอดูสามเจ็ดด้วยไหมได้ไหม
แค่อยากลองใส่เลย
ไม่แน่ใจ
ไซส์อะไร
perfect
perfect อ๋อ นี่อยากใส่ส้นสูงแล้วอ่ะ
อยากลอง
เออ
อยากสูงกว่าเรา
อยากสูงกว่าแม่ เออ เออเป็นไง ได้ไหม
สูงกว่าจริงด้วย
สูงกว่าแม่แล้ว
แต่แม่ไม่ได้ใส่รองเท้า
<laughs>
ฉันเก่งนะเนี่ย
โอ้ อันนี้จะถึงหัวเข่าแล้วมั้งครับ
<laughs> เออสูงมากเลยอ่ะ
เออ
จริงๆแบบเนี้ยแม่ชอบหมดเลยนะแต่ว่ามีส้นไง
อืม
แม่ก็ไม่ไปใส่เต้นไม่ค่อยอยากให้มีส้น
อืมอ่ะใส่อันนี้ส้นส้นสูงแหลมเปี้ยว
อันนี้น่ากลัว โอ้โห
นี่ใส่แหลมเปี้ยวเลยนะ
พ่ออันนี้น่ากลัว แม่เคยใส่ไหมอ่ะ
เคย
อ่า
อันนี้คือสามเจ็ด
เป็นไง <laughs> ตื่นเต้นไหม
พ่อเดินได้ไง
ขอดูขอ
<laughs> ตื่นเต้นไหม
ขอดูสองข้าง
เดินไม่ได้
ชีวิต ชีวิตอยู่บนความงอนแง่นบนรองเท้าส้นสูง
ฉันต้องเดินอย่างนี้แล้ว
ดีไหม เออ นี่นี่อย่างนี้ ชอบอ่ะ
อันนี้เท่าไหร่อะคะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
<laughs> นี่ไงราคาเขาอยู่นี่เจ็ดร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
ตรงนี้ก็แปดร้อยเก้าสิบ
อันนี้มันเรียบไปอ่ะ
โอ้ยก็เรียบๆก็ได้
เขาบอก ตอนนี้ไซส์สามเจ็ดอ่ะมีแต่แบบนี้ไม่มีแบบที่เฌอแตมชอบ
อ๋อ อ๋อของที่
เดี๋ยวเราจะลอง
ชอบเป็นสามแปดเลย
ใช่
ก็ปกติฉันทำก็สามแปดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่เขาบอกหลวมไงเมื่อกี้บ่นว่าหลวมไง
เขาใส่ไปเดี๋ยวก็โอเคเองแหละ
อ่ะลองลองอันนี้ไหมแต่อันนี้ไม่มีรูดซิปไม่มีอะไรเลยนะต้องผูกเชือกมัดเชือก
ไม่เอา
อ่าตอนนี้มีกี่แบบแล้วไหนมาโชว์ซิที่ที่สนใจ
มีแบบเดียวค่ะ
เอาแบบเดียว
แบบเดียวคือเฌอแตมชอบแบบนี้ค่ะแต่แม่รู้สึกว่าแบบนี้มันเรียบแต่แบบเนี้ยมันยังมีแบบเป็นเหล็กอะไรอย่างเงี้ยดูมีดีไซน์แต่เฌอแตมเขาชอบเพราะว่าเป็นยางยืดแล้วเขาใส่ง่าย
เออ อ่า
เพราะรองเท้าบูทใส่ยาก
อืม
ที่คู่เก่าที่เป็นซิปใส่ยาก
อืม
เอาไงจ๊ะ
แล้วแบบนี้ไม่สนแล้วใช่ไหม
สูงเกิน
ใหญ่ๆเนี่ย
จริงๆแบบเนี้ยถ้าจะใส่ไปเที่ยวใส่อะไรก็โอเคนะแต่ใส่ไปเต้นน่ะกลัวขาพลิกไงกระโดดเยอะด้วยถ้าเต้นเฌอแตมอะ
อืม เอาไหมซื้อไปใส่ไปเที่ยวไหม
เอาเป้า
ฮะ
เพราะ
เอาไหมเอาไหมซื้อซื้อใส่เที่ยวเอาป่ะ
เอาไหมไม่เอาอยู่ดี
ทำไมอ่ะ เอาไปเลยไปสองคู่คู่นี้ใส่เที่ยวคู่นี้ใส่เต้นเอาไหม
เอา นี่พ่อดูสิ
<laughs> อืม
มันใหญ่กว่ากล้องพ่อมากเลยค่ะ
เออ
มันเป็นกล้องพ่อสองเท่า
เออ
แล้วคู่นี้คือไซส์อะไรนะสามเก้า
อืม
น่ารักดีอ่ะจริงๆอันเนี้ยสวยเลยอ่ะยกว่าแตมใส่เต้นได้ป่ะ
อืมสวย ต้องถามเขาสิโยรู้
ไม่ได้ค่ะ
ซ้อมกันไหม
ไม่ได้
ไม่เอาไม่อยากไม่ชอบไม่
อืม ชัวร์แล้วว่าได้แล้ว เฮ้ยจริงๆตามล่าหารองเท้าก็ไม่เห็นจะยากเดินแป๊บเดียวเองไงเนี่ย
เราอะโชคดีที่เจอคุณพี่คนเมื่อกี้ไม่งั้นก็อีกนานนะ
แต่เราตามหามาตั้งแต่อ่อนนุชนะจนมาจบที่
จากลาดกระบังมาถึงบางแค
บางแค
อ่ะโอเคสุคู่นี้เนาะเดี๋ยวแม่ต้องไปหาอะไรห้อยให้แล้วมีดีไซน์หน่อย
อืม ลาบูบูไงห้อยลาบูบู
ห้อยลาบูบูเดี๋ยวก่อนขอดูก่อนว่าแบบที่ครูให้มา
อืม
โยว่ามันใช่ไหม อันนี้คือเฌอแตมใส่ ก็ประมาณเนี้ยเนาะมันจะครึ่งน่องไง
เออ
แล้วพอเฌอแตมใส่ครึ่งไหมอะ
ไม่ครึ่ง
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าไม่ครึ่งเดี๋ยวใส่ถุงเท้าฟุตบอลสีดำข้างในให้ดูดำๆยาวๆขึ้นมา
ก็ได้อยู่แหละ
ถ้าสูงกว่านี้ก็ต้องอันนี้แล้ว
เออก็ต้องแบบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ ก็คือคู่ส้นตึก
โยดูรองเท้าบูทดิมันก็สูงเท่านี้ทั้งนั้นแหละ
เออ มันบูทแบบพิเศษไงมันบูทรองเท้าบูท
เอาไง คู่นี้เลยไหม
เออก็คู่นี้แหละเออ
อ่ะโอเค อ่ะได้
เธอแตมจะต่อขนตาลูก
คือหลังๆเราแต่งหน้าให้เฌอแตมมีปัญหากับขนตามากเลยอ่ะ
อืม
ขนตาเฌอแตมอะค่อนข้างทิ่มลง
อืม
เราดัดดัดก็ไม่ยอมขึ้นนะ
อืม
เหมือนเนื้อตาเขาอวบอ่ะ
อืม
ว่าพอจะหนีบอ่ะ
เนื้อตาอวบ
เออไปหนีบโดนหนังตาไงก็เลยรู้สึกว่า ถ้าเวลาแต่งหน้ามีงานมีการอ่ะเขาติดขนตาง่ายกว่าแล้วสมัยเนี้ยมีแบบเป็นแม่เหล็กคือไม่ต้องเป็นกาวด้วยเป็นแม่เหล็ก ก็เลยมาถามน้องว่ามีไหม
อ๋อ แล้วมีไหมอ่ะ
น้องบอกมี ติดได้หลายรอบก็คือ
ตกคู่ละร้อยห้าสิบบาทก็
แม่เหล็กอยู่ที่ไหนอะอยู่ในนี้อะคะ ก็
ขนตาเป็นแม่เหล็กคืออะไร ไม่เข้าใจ
ก็คือ
ทำไมมันเป็นแม่เหล็ก
เอาขนตาที่เขามีอะวางไปใช่ไหมแล้วเขาก็หนีบใส่ตาโป๊ะมันก็จะติดขนตาเลย
อ๋อเหรออันนี้จะไปติดตอนเต้นเหรอ
<laughs> เอาเปล่า
<laughs>
เอาป่ะ ทำไมอะแล้วขนตาเขาไม่งอนอย่างเงี้ยเขาติดมันงอนขึ้นมาเลยอะ
อืม
อ๋อต้องดัดก่อน
ยังไม่ชอบดัดไม่เป็นไรแม่ไป
ปัดมาสคาร่ามันก็ไม่ขึ้นหนีบมันก็ไม่ขึ้นขนตาแต้มอะ
อืม
ต่อเลยค่ะ
ต่ออะไรอ่ะ <laughs> อ๋อต่อขนตา
ต่อ ต่อขนตา เขาจะไปต่อ ต่อขนตาก็ได้สบายด้วยไปนอนบนเตียงพี่เขาก็ทำให้
โอ้ยยังไม่ถึงวัยที่จะต้องทำหรอกมั้งเออ
ใช่ งั้นวันนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเราได้รองเท้าบูทไปให้เฌอแตมใส่เต้นเรียบร้อยเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทถ้วนนะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะก็อย่าลืม subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
เราจะได้เจอกันบ่อยๆวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ